ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ตามที่ข้าพเจ้าได้มาส่งหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอให้ตั้งคณะไต่สวนนายสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับพวก กรณีนช.ทักษิณชินวัตรพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นการป่วยทิพย์จริงหรือไม่ และมีการออกจากเรือนจำโดยไม่จำคุกแม้แต่วันเดียวจริงหรือไม่นั้น ปรากฏว่ามีข่าวปรากฏทางสื่อมวลชนว่ามีบุคคลชื่อ วอแหวนได้เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการสั่งการของคณะอนุไต่สวนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจที่ปปช.ได้ตั้งขึ้นมาไต่สวนในกรณีนี้ มีข่าวปรากฏทางสื่อมวลชนว่าวอแหวนดังกล่าวเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงสั่งให้ยุติการสอบสวนหรือไม่มีมูล ซึ่งข่าวที่ปรากฏนั้นได้สร้างความเสื่อมเสียต่อปปช.เป็นอย่างยิ่ง กระผมในฐานะที่เป็นประชาชนธรรมดาจึงมาส่งหนังสือถึงเลขาธิการปปช.เพื่อขอให้ตั้งคณะอนุไต่สวนว่ามีกรรมการปปช.ผู้ใดหรือบุคคลใดที่ชื่อย่อวอแหวนไปก้าวก่ายแทรกแซงการสั่งการของคณะอนุไต่สวนของปปช.ชั้น 14 นช.ทักษิณหรือไม่แต่ประการใด และยังปรากฏว่าบุคคลดังกล่าวนั้นในสมัย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไปที่ปตท.ไปพบบุคคลผู้มีอำนาจและฝากบุตรสาวเข้าทำงานที่ปตท.จริงหรือไม่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่และผิดประมวลจริยธรรมตุลาการหรือไม่ ผมขอให้ปปช.ตั้งคณะอนุไต่สวนอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างความโปร่งใสให้กับปปช.ต่อไปขอกราบขอบพระคุณ